สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox Stracking card game ภายในกล่องนะคะก็จะมีคู่มือการ์ดตัวเลข สี่สิบสอง ใบ master card ห้า ใบ เป็นการ์ดที่สามารถใช้ได้ทุกที่แทนหมายเลขที่ไม่มีลง การ์ดทดแทน สี่ ใบ การ์ดนี้สามารถใช้ในการเปลี่ยนการ์ดใดก็ได้ และนำการ์ดที่ต้องการมาแทนที่ หลังจากที่เราเข้าใจในตัวการ์ดกันแล้วนะคะ เราก็จะทำการสับการ์ด โดยผู้เล่นสามารถหยิบการ์ดได้จำนวน ห้า ใบค่ะ สามารถเลือกผู้เล่นคนแรกและวางการ์ดได้เลยค่ะ โดยการ์ดที่อยู่ด้านบน จะต้องนำมาบวกลบกันแล้วได้จำนวนตัวเลขที่อยู่บนการ์ด เมื่อผู้เล่นจับได้การ์ดทดแทนก็สามารถเปลี่ยนการ์ดได้เลย และนำมาแทนที่ วางการ์ดไปเรื่อยๆ จนต่อเป็นภูเขา โดยให้เหลือด้านบนเพียงใบเดียว ใครที่สามารถวางด้านบนได้ก็จะเป็นผู้ชนะไปเลยค่ะ อยากฝึกให้น้องๆ บวกลบตัวเลขแนะนำเลยค่ะ